เปลี่ยนชุด แค่ใส่ นี่น่ะเหรอ
เข้าใจนะมิสกิ เป็นลูกผู้ชายตระกูลซุซุโระแล้ว ต่อให้แกจะมองว่าตัวเองเหมือนผู้หญิงขนาดไหนก็ตาม ก็ต้องทำตัวสมลูกผู้ชายให้ได้ล่ะ แมนสมชายแมนสมชายแมนสมชา
เออ ขอโทษครับพ่อ
ย
ตอนนี้สงสัยคงต้องเดินเส้นทางตรงข้ามกันซะแล้ว ไอ้อย่างนี้มัน แปลกแล้ว ไม่ไหวจริงๆแฮะ แต่ว่านี่ ที่ต้องทำก็เพื่อไม่ให้ความแตกต่างหากล่ะ